ตรงนี้ที่ว่าพี่น้องก็สงสัยนี่พี่น้องก็คือผมก็ว่ามันก็เป็นประโยชน์ดีเหมือนกัน นะเพราะว่าเราทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเป็นบุคคลที่ทำอิบาดะฮฺต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันทั้งสิ้นเนาะ แต่ถ้าหากว่าอิบาดะฮฺไม่โซ แน่นอนวันอาคิเราะห์พี่น้อง ความขาดทุนจะต้องพบกับเราอย่างมหันต์ ถึงมันจีโซมาพี่น้องเผอิญว่ามันพลุกปานนี้แหละหน้ามันกุบโทกอ๋อพอโรโรตึงโอแสดงว่าฉันทำทุกแล้ว <laughs> เนี่ยแต่ตอนที่ทำนั้นทำในสภาพเราไม่รู้ โนเห็นเพื่อนก็ทำหาเราก็ทำเลยเพื่อนก็มายังเราก็ไม่ฟังว่าคมไปกันนะพุทพุทเอ่ยเงยนะคมตามเพื่อนก็กัน ใช่ได้หรือไม่ เพราะนั้นในประเด็นดังกล่าวนี้พี่น้องอุลามะก็ได้ตอบเอาไว้ว่า
สนับสนุนโดยผงชาลาซิส ใครชงก็อร่อย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين ดากา ก่อนอ่านหนังสือวันนี้พี่น้องนะสักประเด็นปัญหาหนึ่งที่ว่า ดาคงจะเป็นผลประโยชน์ให้กับเราดาที่พี่น้องทางบ้านเราก็มีความสงสัย น่าเป็นประเด็นคำถามที่เรามาทำความเข้าใจรวมกันพี่น้อง นะเพื่อที่จะนำไปสู่ นะภาคปฏิบัตินะโดยถูกตรงเนี่ย คือก็ถามว่าการทำอิบาดัตนี่พี่น้อง <coughs> การทำอิบาดัตไม่ว่าเราอาบน้ำมายังเราอาบน้ำยกฮะดัสเรา ถือบวชอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนาะ ในภาคอิบาดัตทั้งหมดที่เราทำมานี้ ถ้าหากเราทำอิบาดัตชิ้นนั้นๆพี่น้อง ในสภาพที่เราอย่าให้เราไม่รู้ เนาะ เผอิญว่าพลุก ก็เรียกว่าพลุกพี่น้อง ขุบโทก แต่เราก็ไม่ได้รู้นะเราก็ไม่ได้รำไม่ได้เรียนเราก็ไม่ได้รู้ถามว่าอิบาดะฮฺชิ้นนั้นโซจ่ายได้หรือไม่ ตรงนี้ที่ว่าพี่น้องก็สงสัยนี่พี่น้องก็คือผมก็ว่ามันก็เป็นประโยชน์ดีเหมือนกัน นะเพราะว่าเราทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเป็นบุคคลที่ทำอิบาดะฮฺต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันทั้งสิ้นเนาะ แต่ถ้าหากว่าอิบาดะฮฺไม่โซ แน่นอนวันอาคิเราะห์พี่น้อง ความขาดทุนจะต้องพบกับเราอย่างมหันต์ ถึงมันจีโซมาพี่น้องเผอิญว่ามันพลุกปานนี้แหละหน้ามันกุบโทก พอโรโรถึงโอแสดงว่าฉันทำทุกแล้ว <laughs> เนี่ยแต่ตอนที่ทำนั้นทำในสภาพเราไม่รู้ โนเห็นเพื่อนก็ทำหาเราก็ทำเลยเพื่อนก็มายังเราก็ไม่ฟังว่าคมไปกันนะพุทพุทเอ่ยเงยนะคมตามเพื่อนก็กัน ใช่ได้หรือไม่ เพราะนั้นในประเด็นดังกล่าวนี้พี่น้องอุลามะก็ได้ตอบเอาไว้ว่า อิบาดะฮฺชิ้นนั้นถือว่าไม่โซนั่นพี่น้องใช้ไม่ได้ เนี่ย ถือว่าใช้ไม่ได้เลย ถึงแม้ว่าเผอิญที่หลังรูปที่เราทำออกมาสอดคล้องตรงเหมือนกับ อิบาดะฮฺที่โซสักที่ก็ตาม นั่นแหละที่ผมบอกว่ามันพลุกนั่นเป็นเนาะ <laughs> มารู้ทีหลังโคลงแล้วฉัน ทุกอยู่พันนี้ ถึงแม้พันนี้สักที่ก็ตามถือว่าไม่โซ เนาะ ก็ดังนั้นให้พี่น้องเข้าใจว่า ชารัตของวูดูชารัตของมายังรุงกุลมายังอะไรทางต่างอิบาดัตทั้งหมดที่อุลามะก็บอกไว้ในตัวอิบาดัตชิ้นนั้น นั่นคือชารัตของมันอยู่แล้ว แต่ชารัตที่นอกเนื้อเงื่อนไขที่นอกเนื้อเลือจากนั้นก็คือ อัลอิลมุ บิลอิบาดะห์ คือเราจะต้องรู้ด้วย นะ เรามายังนี่พี่น้องนะมายังโดยสภาพที่เรารู้ตักบีพันพือรองโกพันพือสูยุดพันพือ ตรงอิบาดัต นะถือบวชลาวพี่น้องรุงกุลเท่าใดชารัตเท่าใดไอไรพันพือเราจะต้องรู้ นะแสดงว่าเห็นเพื่อนก็อดนะเราก็อดเหมือนกันเพื่อนก็ไม่กินข้าวเราก็ไม่กินข้าวเราก็ไม่ใช่รู้นี่พี่น้องว่าอะไรเป็นอะไร แสดงว่าอิบาดัตชิ้นนั้นถือว่าไม่โซถือว่าใช้ไม่ได้ เนี่ยพอเหตุนี้เองคำว่าอิลมูนี้ความรู้นี่เป็นสิ่งที่สำคัญเบื้องต้นเลยพี่น้อง นี่แหละที่อิหม่ามกอซาลีนำในกิตาบมินฮาดว่าหลังจากตอบัตแล้วก็คืออัลอิลมู นะต้องศึกษาความรู้ในอิบาดัตชิ้นนั้น ซึ่ง สำนวนอิบารัตที่บ่งบอกอย่างชัดเจนเนาะซึ่งอยู่ในหนังสือฮาชียะอาลาชารฮิซิตีนมัสอะละห์นาติกาว เนาะซึ่งเรารู้จักกันในนามว่าชะรอซิตีน เนาะเด็กนักเรียนปโนเป็นน้องเขาเรียกว่าหนังสือชะรอซิตีนนะซิตีนมัสอะละห์ บอกว่าวะกอลันอุลามะอูรอฮิมะฮุมุลลอฮุตะอาลา อุลามะได้กล่าวว่า มังศ็อลลา จาฮิลันบิกัยฟียะติลวุดูอีวัสศอลาติ ใครก็ตามที่ทำละหมาดในสภาพที่เขายาฮีไม่รู้ถึงกัยฟียัตวุดูและศอลา กัยฟียัตวิธีการอาบน้ำมายังรุงกุลชารัตปันผือโนมายังรุงกุลชารัตปันผือไม่รู้พี่น้องสาเหตุที่ไม่รู้เพราะเขาไม่ได้เรียนที่เรื่องอาบน้ำมายังเรื่องมายัง ใครที่ทำละหมาดในสภาพเช่นนี้ลัมตาซิฮะซอลาตุฮูแน่นอนสมายังของเขาพี่น้องไม่ซอเลย น่ากลัวมากๆพี่น้องนะไม่ซอเลย นี่ วาอิงซอดาฟาไอวาฟะกอ อัสซิฮะตาฟีฮิมา โกยว่าถึงแม้ว่าการกระทำของเขานั้นพี่น้องไปตรงสอดคล้องรูปแบบที่ซอ ตั้งสองเรื่องในฮูดุและเรื่องมายังสักที่ก็ตาม นะเช่นล่างหน้ายกตัวอย่างพี่น้องหน้าพาเอิญว่าเขาไม่ใช่รู้นี่ว่าขอบเขตหน้าเขตไหนนะให้ทัวปันพือ แต่ว่าพาเอิญว่าละก็อาบน้ำมายังก็ล่างตึงบนหัวด้วยพี่น้องหูนี่มดถั่วมด แต่ไม่ได้รู้ เพิ่งมารู้ว่าโอ้ขนาด นะก็ให้ล่างตัวใบหน้าว่าโครงเลยชานกันนั่นฟลุก <laughs> กุบโตก อันนี้ถือว่าใช้ไม่ได้ นี่ถือว่าใช้ไม่ได้ สาเหตุที่ใช้ไม่ได้ลีฟาวาติชารติฮิมาเพราะขาดชารัตของวูดูและมายัง ในชารัตพี่น้องคืออัลอินมูนั่นแหละคือรู้ ลิอันนัลอิลมาบิลอิบาดะติมินวูดูอินวะศอลาตินวะนะฮวิฮิมา เพราะแท้จริงแล้วการรู้ในอิบาดัตนั้นอินมูในอิบาดัตนั้นไม่ว่าจะเป็นอาบน้ำมายังหรือมายังหรือสิ่งที่เหมือนกับทั้งสองนั้น ชารตุลฟีซิฮะติฮา เป็นชารัตของการซอเลยเป็นน้องซอโยซออิบาดัต นะ นั่นคือเป็นชารัตเป็นเงื่อนไข วามาตาอินตาฟะชารตุเมื่อใดชารัตมันไม่มีอินตาฟันมัชรูตุแน่นอนมัชรูตก็ไม่มีด้วย นะชารัตคืออัลอินมูบินอิบาดะเมื่อไม่มีอัลอินมูบินอิบาดะเขาเรียกว่าขาดชารัต พอขาดชารัตอินตาฟันมัชรูตมัชรูตวะฮุวัสซิฮะ นะสิ่งที่ถูกวางชารัตเอาไว้คือการซออิบาดะชิ้นนั้น นะนี่เพราะฉะนั้นเราต้องให้ความสำคัญพี่น้อง นะพี่น้องฟังให้ดีนะจุดประสงค์แต่เดี๋ยว บ่มันซ้อนไม่รู้มันว่าเคยมั่งแล้วเนาะมาไม่ใช่ว่าเคยพี่น้องคือไอ้คนที่รู้แล้วไอ้ที่ไม่ทำโนเราก็ต้องว่าเหมือนกันพี่น้องว่าโอ้ต้นนี่รู้มาดอกไม่ทำเราก็ต้องว่า ต้นนี่บ่ทำดอกไม่เรียนเราก็ต้องว่าพี่น้องนะเพราะว่ามันอยู่ในมาตรฐานเดียวกัน เนาะเรามาคำนึงถึงความเป็นจริงข้อเท็จจริง ไอ้ที่ทำโดยไม่รู้มันความผิดนี้หาบาปของมันเหตุการณ์ของมันอีกแบบนึงไอ้คนที่รู้แล้วไม่ทำนี่ต้องอาซับลงโทษกับอีกแบบนึงไม่มีใครที่จะปลอดภัย นะไม่มีใครที่จะปลอดภัย ยังต่างสอง เนี่ย ยังไอ้นั่น ก็มี <laughs> นั่นเลย มันมีอยู่ต่างสองนะนั่นแหละมันมีอยู่ต่างสอง แล้วก็ มันมีฮะดีษพี่น้องนะที่มาสนับสนุนสอดคล้องตรงนี้ ฮะดีษทานบีบอกว่า บุคคลที่ทำอิบาดัต โดยที่ไม่มีความรู้นี้ เปรียบเสมือนแหมาเปรียบเสมือนลาที่อยู่ตามโรงโมเปงหรือโรงสีกาวพี่น้อง วะฟิลฮะดีษในฮะดีษระบุว่าอัลมุตะอับบิดูบิฆอยริฟิกฮิน มุตะอับบิดก็คือบุคคลที่ทำอิบาดะฮ์แต่บิฆอยริฟิกฮิน dengan ketiadaan fiqh ไม่มีฟิกก็คือไม่มีความรู้เข้าใจเกี่ยวกับฮุกมต่างๆของอิบาดะฮ์ชิ้นนั้นๆนั้นพี่น้อง ชิ้นนั้นๆที่ทำนั้น กัลฮิมารีฟิตโตฮูนะนบีเปรียบเสมือนลา ที่อยู่ที่โรงสีหรือโรงหมูเปงพี่น้องนะก็หมูเปงโรงสีข้าวได้ต่างๆใจล่าผ้าวิ่งเวียนเอาเลยนะ มาไม่เครื่องจักรกล นะใจล่าเท่นพี่น้องกระบุนวดก้าวเทเรกันนะใจหัวใจล่าไม่ความว่าล่านี่วิ่งวิ่ง โอ้ล่านี่สัตว์ที่ว่าสุดยอดของความโบโดและพี่น้องก็ได้บีนาตังโบโดกามาซาลินฮิมาริยะมิลุอัสฟาโรที่ว่านะถูกไปเละนำบุญลังสักเท่าใดล่าจะได้รับเขียวความเหน็ดเหนื่อย เพราะฉะนั้น คนที่ทำอิบาดัตโดยบิไกริฟิกเฮนเนี่ย เนาะผลที่จะได้รับในวันอาคิเราะห์เปรียบเสมือนลาก็คือความขาดทุนเหนื่อยเปล่าๆพี่น้องนะเนี่ยไม่ได้รับผลบุญคุณค่าแต่อย่างใด คำว่าไม่มีฟิกเนี่ย ฟิกคือความปาหัมความเข้าใจอินมูในอิบาดัตชิ้นนั้นพี่น้อง นะ ไอชิ้นที่เราไม่ทำก็เลียไปเสียแล้วเนาะแต่อิบาดัตชิ้นที่เราทำนั้นจำเป็นจะต้องเรียนรู้ ลีอันนั้นฟิกหาเพราะคำว่าฟิกความเข้าใจนี้ ความรู้นั้นฮุวัลมุซอฮิฮูลิกุลลิอิบาดะติน ฟิกนี่ก็คือเป็นตัวมุซอฮิยะเป็นตัวที่ไปทำให้ซอลิกุลลิอิบาดะติน บาฮีเทียบอิบาดัตทุกอิบาดัต วะฮิยาบิดูนิฮีขณะเดียวกันอิบาดัตชิ้นนั้นๆพี่น้องโดยที่ไม่มีฟิกนี้ ฟาซีดาตนถือว่าฟาซีดะเป็นอิบาดะตุนฟาซีดะตุน เป็นอิบาดัตยังโมฆะยังปาซิดอีเนี่ยโมฆะ เลยฟัลมุตะอับบิดูอาลาญะฮลินยุตอิบูนัฟซะฮูดาอิมันกัลฮิมารี เลยโมสเนบมาสรุปว่า คนทำอิบาดัตในสภาพที่ยาฮีไม่รู้ถึงเรื่องราวชารัตรุงกุลต่างๆอิบาดัตชิ้นนั้น ยุตอิบูนัฟซะฮูดาอิมันทำให้ตัวเองเหน็ดเหนื่อยอยู่ตลอด กัลฮิมารีเปรียบเสมือนเหมัน ขณะเดียวกันตรงนี้น่ากลัวพี่น้องว่าฮุวายะซาบูอันนะฮูยุซินุซุนอายุซินุซุนอานี่ เขาเข้าใจว่าเขาทำดีแล้วทำถูกตรงแล้วเด้แต่ความเป็นจริงนี้มันไม่ถูกตรงอยู่มันผิดอยู่ เนี่ย ว่าฮุวายะซาบูอันนะฮูยุซินุซุนอาเตโมเสมยกหวังนี้มาก็คือเป็นการ อะไรล่ะพี่น้องนะโทษมาจากอายะกุรอานในซูเราะตุลกาฟีอายะที่103ที่ว่า อัลลซีนะดัลละซะยุฮุมฟิลฮายาติดดุนยาวะฮุมยะซาบูนะอันนะฮุมยุซินูนะซุนอา มันมีเลย กุลฮันนุนับบิอุกุมบิลอักซารีนะอะมาลามุฮัมมัดประกาศไปเถิดเราไม่เคยได้บอก นะต่อพวกท่านทั้งหลายหรือว่า ไม่เคยบอกหรือเกี่ยวกับอัลอักซารีนะอะมาลา บุคคลที่ขาดทุน นะในการอามาลันของเขาบนโลกดุนยานี้เป็นคนที่ขาดทุนพี่น้อง ใครคนขาดทุนอัลลาซีนะดัลลาซะยุฮุมฟิลฮายาติดดุนยา คนที่การใช้ชีวิตบนโลกดุนยาของเขานี่พี่น้องในการซาอยู่ในการอุสซออิกติยาทำโนทำนี้อิบาดัตนั่นโนนี่นั่นนี่ เป็นบุคคลที่หลงผิด ไม่สอดคล้องตามแนวทาง แต่ขณะเดียวกันว่าฮุมยะซาบูนาอันนะฮุมยุซีนูนาซุนอาแต่เขาเข้าใจว่าเขานี้ ทำถูกแล้วทำดีแล้วถูกตรงแล้วไม่ผักเช็คแล้วเนาะไม่ผักเรียนแล้วนะฉันทำถูกอยู่แล้ว ถ้าถูกความเป็นจริงอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องแต่ถ้าพอไปวันอาคิเราะห์ เบิ่มไม่ครบที่ไม่ถูกที่หาเนี่ยเป็นบุคคลที่ขาดทุน ก็มันมีริวายัตเหล่ามาเสริมเกี่ยวกับประวัติเนาะมาเสริมตรงนี้ฮิตหนึ่งพี่น้อง มันมีชาวซูฟีอยู่คนหนึ่ง นะซูฟีคนนี้เป็นนักทำอิบาดะฮฺ แล้วตกอยู่ในสภาพยะซาบุอันนะฮูยุซีนุซุนอาที่ว่าเข้าใจว่าตัวเองทำถูกอยู่ แต่ความเป็นจริงนั้นผิดต่อหลักชะโรหลักชะรีอะห์ ซูฟีคนนี้พี่น้องรูวิยาอันนาซูฟียันกานายะฮลิกูลิฮยาตะฮู ซูฟีคนนี้นี่แกโกนอย่างโหดแกพี่น้อง นี่แกโกนอย่างโหดตุ่ม วายากูลูนวายากูลูแล้วกาซูฟีนี่กล่าวว่า ฮิยาชาบัตอาลัลมะซียาตี โอ้ที่ฉันโกนทุมนี่เพราะว่าจังหวะที่ยาฮูดมันงอกมายาวพันนี่ช่วงนั้นมันทำบาปอยู่ ก็แสดงว่ายาฮูดที่งอกมานี่งอกในสภาพที่ว่ามีบาปอยู่เลยโกนทุมไม่ไหว นี่อันนี้ก็คือความเข้าใจผิดหนึ่งพี่น้อง นะเสริมเรื่องยาฮูดในซาอิดว่า ในมัซฮับชาฟีอียะห์เรานี้ จุมฮูรส่วนใหญ่ถือว่ามักรุห์นะถ้าเราโกนทุม แต่อีกส่วนหนึ่งของอุลามะชาฟีอียะห์ก็คือฮุกุมวะฮารามเหมือนกับมัซฮับฮานาฟีนั่นแหละ นะ แต่ซูฟีคนนี้นี่ที่คิดเข้าใจไปเองพี่น้องช่วงที่ทำบาปถึงอย่างโอดมางกในช่วงทำบาปแสดงว่าอย่างโอดต้องมีบาปนะคนอย่างโอดตุ่มเสีย <laughs> นี่ อันนี้หนึ่ง เลียมาแปลกซูฟีคนนี้ว่ายุลัตติคูชาริบาหูนวดก้องเกในเกเอามูลสัตว์ต่างๆบ้านเราว่าคีนายิตต่างๆลูบ มาโลโมกันอาการมีไส้ยอลูบเม็ดต่ำนวดต่ำเกลา เพื่อนถาม นะลูบบินอาซิรอนะนะวายากูนเกตอวะอารัดดุตตะวาดุอาลิลละ โอ้เนี่ยฉันตะวาโดโนบโนมท่อมตนต่ออัลลอฮ์ต้องเป็นคนฮีโนและต้องให้อยู่ในสภาพฮีโนท่อมตนต่ออัลลอฮ์ แต่ว่านั่นแหละเคเข้าใจว่าทุกไปน้องแต่หลักชาริอะห์จริงๆเมื่อเคยเจตนาเอานายิสมาเปื้อนทุกกับร่างกายของเราโดยไม่มีความจำเป็นถือว่าฮาราม โบเล่เกยจำเป็นพี่น้องเลือดมันชูด โบเล่ห่วมจำเป็นเลือดมันชูดนะโบโพกปักโพกอยากคงโพกเตงนะมันต้องผ้าขี้หัวนั้นก็เอาไป แต่นี่ไม่เลยนี่พี่น้อง เจตนาเอานายิสมาคลุกคลี ตัวร่างกายมาปะเปื้อนตัวร่างกายถือว่าฮารามแต่เคเข้าใจว่าเกตาวาโดนั่น เนี่ยว่าฮุวายะซาบูอันนะฮูยุซินุซุนอาเนี่ยเพราะฉะนั้น สรุปได้ว่าสำคัญเป็นอย่างยิ่งพี่น้องเรื่องความรู้ในอิบาดัตชิ้นที่เราทำ เนาะถ้าเราทำชิ้นไหน เรื่องอะไร ไม่ความว่าจำเป็นจะต้องศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจ นะแต่ถ้าไม่เช่นนั้นเลยไปวันอาคิเราะห์เนาะเราจะพบกับสภาพที่ขาดทุน ต่อวัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลาวะอะลัม
ผงชากาแฟผสมสำเร็จตราลาซิดใครชงก็อร่อย ได้รับมาตรฐานฮาลาลโดยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 0852496760 ชาลาซิดชาดีสายใต้ก้าวไกลระดับอินเตอร์ โรงตีมีดบางแก้ว 81 รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร 0862891906 บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตรา 81 เท่านั้น ร้านอาบังน้อยจำหน่ายเนื้อแปรรูปอินทผลัม ผลไม้แปรรูปนำเข้าจากต่างประเทศ สนใจติดต่อ 0928652520 คุณวาสนาบุรุษราช